สวัสดีค่ะอบจ.บุรีรัมย์วันนี้จะมามอบผ้าอ้อมให้กับตำบลตูมใหญ่นะคะ ท่านสจแตงคะไปมอบที่ไหนบ้างนะคะ
ครับวันนี้เราไปมอบด้วยกัน 3 จุดนะครับผมจุดแรกที่บ้านตุมใหญ่หมู่ 6 ครับก็ไปบ้านประคำดงหมู่ 11 อีก 4 ราย แล้วก็บ้านเมืองกับหมู่ 16 อีก 2 รายครับ
หากว่าเรายังมีชีวิตในตอนนี้ หากว่าเรามีลมหายใจอย่าสิ้นหวัง หากว่าเรา
ครับสวัสดีครับผมวันนี้เรามามอบผ้าอ้อมนะครับให้ตานะครับ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ตาครับผม
เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย คือ ผ้าอ้อมจะไม่เพียงพอเลย ใช่ค่ะ
เป็นโครงการที่ดีโครงการของกองทุนฟื้นฟู ค่ะ ที่ปีนี้มี งบมาให้ปีแรกเลยนะคะแล้วก็เป็นความอะไรนะความโชคดีของ ท่านสจ
ตูมใหญ่ด้วย
ที่
ท่านสจเป็นผู้ประสานดึงงบประมาณมาให้อะค่ะ
ดึง ใช่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไม่ซ้ำกับที่ขอจากสปสช
ใช่ค่ะ อันนี้จะไม่ซ้ำ27 รายนี้จะไม่ซ้ำ
ก็ตัดออกไปเลย
ตัดออกไปเลยค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะของอบจ
อดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง เจ็บกี่ครั้งก็ขอทำให้มันชิน ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน
วันนี้เรามามอบผ้าอ้อมหลังสุดท้ายแล้วนะคะ
ทุกคนนั้น
เราจะไปมอบที่ไหนโปรดติดตามคลิปต่อไปนะคะ